คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลฟ์กันอีกครั้งครับสำหรับวันนี้วันอังคารที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยครับ วันนี้นะครับโปรแกรมฟุตบอลวันนี้เรียกได้ว่าเริ่มหนาแน่นขึ้นมาอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้จะเป็นฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลีย เดเอฟเบโบคานะครับซึ่งจะทำการแข่งขันเนี่ยในช่วงดึกของวันนี้ผลงานเมื่อวานเป็นยังไงบ้างครับเรียกได้ว่าประทับใจกันอีกแล้วครับอตาลันตานะครับก็สามารถบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับโรม่าสองประตูต่อศูนย์เรียกได้ว่าขึ้นบินกันอีกแล้วกับหนึ่งตัวชัวร์หน้าช่องของแจ็คบอลทูเดย์ไลฟ์ก่อนวันนี้นะครับพี่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์หนึ่งตัวชัวร์หน้าช่องครับอยากให้ทุกคนนะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์ไลฟ์ครับสำหรับเมื่อวานนี้โครงการยุโรปก็แตกกับด้วยกันนะครับสามตัวที่ให้ไปในกลุ่มเราถ้าใครที่อยากได้โครงการดีๆแบบนี้นะครับบทวิเคราะห์ดีๆคู่อื่นๆนอกเหนือจากหนึ่งตัวหน้าช่องนะครับก็สามารถกดเข้ามาได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือ แอท เจ ดี เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับเข้ามารับแนวทางกันเพิ่มเติมได้เลยสำหรับวันนี้หนึ่งตัวชัวร์หน้าช่องนะครับจะไปกันที่ เดเอฟเบ โบคาลลีกของฟุตบอลเยอรมันนะครับซึ่งวันนี้เลือกคู่บิ๊กแมตช์กันไปเลยนะครับระหว่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับพบกับเลเวอร์คูเซ่นซึ่งวันนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเรทราคาไม่ได้แพงมากครับ ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง เนี่ยมีสองราคาให้เราเลือกได้เชยชมซึ่งคู่นี้ต้องบอกเลยเลยว่าเป็นฟุตบอลสามหน้ามีโอกาสแพ้ชนะเสมอด้วยกันทั้งคู่เลยเพราะพักหลังเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยทำได้ดีด้วยซ้ำนะครับเพราะพักหลังเนี่ยเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยแพ้ยากเหลือเกินนะครับแล้วฟอร์มในลีกเนี่ยถือว่าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยพักหลังทำได้ดีด้วยห้านัดหลังสุดเนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครส่วนบาเยิร์นก็เช่นกันครับบาเยิร์นเนี่ยช่วงต้นฤดูกาลอาจจะสะดุดเล็กน้อยหลังจากกอมปานีเนี่ยได้ปรับจูนทัพของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็สามารถต่อยอดกันมาได้ยาวก็ทำผลงานได้ดีขึ้นมาเรื่อยๆห้านัดหลังสุดนะครับก็ยังไม่แพ้ใครเช่นกันแม้ว่านัดล่าสุดนะครับจะเสมอดอร์ทมุนด์มาหนึ่งต่อหนึ่งแต่ผมมองว่าการที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับเล่นในบ้านเนี่ยศักดิ์ศรีการที่เป็นทีมใหญ่ในลีกบาเยิร์นเรียกว่าตัวบั๊กของลีกเยอรมันเนี่ย จะค้ำคออยู่ศักดิ์ศรีค้ำคอวันนี้นะครับแล้วก็เป็นบิ๊กแมตช์ด้วยทีมใหญ่เจอกันเนี่ยผมเชื่อในความชื่อชั้นของบาเยิร์นมิวนิกนะครับจะเปิดบ้านเอาชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงเนี่ยได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเรทไม่ได้แพงเลยอยู่บาเยิร์นดีกว่าสบายใจแน่นอนไม่ต้องลุ้นเหนื่อยไม่ต้องมานั่งเสียวนะครับวันนี้หนึ่งตัวชัวร์นะครับยกให้กับบาเยิร์นมิวนิกไปได้เลยครับ สำหรับบทวิเคราะห์คู่อื่นนะครับถ้าอยากได้แนวทางเพิ่มเติมหรืออยากให้ผมเนี่ยวิเคราะห์ให้มากกว่านี้นะครับก็สามารถขอรับบทวิเคราะห์หรือแนวทางได้ที่ แอท เจ ดี เก้าหนึ่ง นะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันรับรองประทับใจแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกมีดีแน่นอนให้ทุกระบบจบที่แจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลฟ์